วันนี้มาลองเครื่องปั่นไฟไกเซอร์9 0 0 2 e. ีขนาดกำลังไฟสูงสุด8กิโลวัตต์กำลังไฟเฉลี่ยอยู่ที่7กิโลวัตต์นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน4จังหวะ,ะช่างสตาร์ทหน่อยครับ